ถึงสถานการณ์ของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าของสงขลาก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของจังหวัดสงขลาในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการ ในหมู่ของวัยรุ่นนะครับ ก็จะเริ่มมีการ ใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ เพราะจาก ที่เป็นค่านิยมคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้า ต่างจากบุหรี่มวนนะครับ คิดว่าจะ ปลอดภัยเหมือนที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่ จริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเองก็มีโทษเพราะมีนิโคตินแล้วสูบตรงเข้าปอดเลยนะครับ ตรงนี้เองก็จะมีผลกับ ในระยะยาวกับผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า ประเด็นที่ 2 ลักษณะ ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะซึ่ง เอาใจวัยรุ่นนะครับ เช่นอาจจะมาในรูปแบบของหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ซึ่งจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ดักจับได้ยาก อย่างเช่นอาจจะมาในรูปแบบของไอ้ฮาร์ดดิสก์อาจจะมาในรูปแบบของ thumb drive แต่จริงๆแล้วมันคือบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ก็จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยซึ่งเราไม่ อาจจะไม่ได้รู้เท่าทันตรงนั้นเขาคิดว่าลูก ไม่ได้ไปยุ่งกับบุหรี่ ซึ่งเป็นบุหรี่มวนแต่เดิม แล้วก็บวกกับประเด็นที่เป็นกลิ่นก็จะไม่ใช่กลิ่นแบบเดิม อาจจะมีทำให้กลิ่นมัน เขาเรียกอะไรอ่ะกลิ่นมันหอมหวานมันไม่เป็น ทำให้คนข้างๆไม่ได้รู้สึกว่ามันคือบุหรี่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ เข้าถึงได้ง่ายนะครับ และยิ่งการส่งมาทางส่วนของการช้อปปิ้งออนไลน์บางส่วนนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้เองทำให้เราอาจจะ เด็กหรือเยาวชนก็ตกเป็นเหยื่อ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าเองก็จะทำให้เกิดมีอาการของปอดอักเสบ ซึ่งเราก็เจอในส่วนของวัยรุ่นที่มีอาการอยู่นะครับ ซึ่ง เดิมเนี่ยบุหรี่มวนก็จะเกิดพวกกลุ่มของโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังก็จะเกิดในกลุ่มของอายุเยอะๆหน่อย นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มมีวัยเด็กที่มีภูมิแพ้หรือมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นสถานการณ์เลยเป็นที่มาของ การรณรงค์ในวันนี้ในการเรื่องของวันงดสูบบุหรี่ ซึ่งเน้นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งใช้คำว่า stop the lie ก็คือ หยุดให้บริษัทได้โกหกหรือบิดเบือนข้อมูล ต่างๆนะครับ ให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับ พี่น้องประชาชนครับ
ตรงนี้เราทางสา
นี่ก็เป็นการรณรงค์ครับ อย่างเมื่อเช้าก็จะมีการรณรงค์ไปให้กับ ส่วนของสถานศึกษา เขาจะมีการ เหมือนกับ ประกาศเจตนารมณ์เซ็น MOU ว่าโรงเรียนจะไม่ ไปข้องเกี่ยว นะครับ แล้วก็ส่วนของฝั่งทางด้านปกครองเองก็จะมีการกวดขันหรือจับกลุ่มมากขึ้นนะครับ ในการที่จะลดการเข้าถึงของเด็กและวัยรุ่นครับ ก็จะเริ่มนโยบายก็จะเริ่ม ดำเนินต่อเนื่องต่อไปในอนาคตก็จะเชิญชวนสถานศึกษาก่อนนะครับในการเข้ามาทำเรื่องของบุหรี่ซึ่งสัญลักษณ์ต่อไปเนี่ยท่านอาจจะเห็นคำว่าบุหรี่แล้วมีคำว่าห้ามบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับจากเดิมที่เป็นสัญลักษณ์แค่เหมือนกับบุหรี่มวนนะครับเหมือนกับบุหรี่มวนซึ่งทำให้ อาจจะสื่อสารไม่ตรงกับวัยรุ่นเขาคิดว่าเป็นแค่เฉพาะบุหรี่มวนแต่อาจจะมีรูปลักษณ์ของคำว่าบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ
ทำไมอัตราการพบถึงเจอในเยาวชนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือเราก็เจอในส่วนที่ เวลาเราไป เหมือนกับ อะไรนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของ การจับกลุ่ม นะครับสองก็คือในเรื่องของผู้ปกครองเองก็สามารถดักจับเจอง่ายขึ้น สามเราเองในเวลาที่ในสังคมเนี่ยเราก็จะเห็น การใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าเหมือนกับเขาก็ใช้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เราก็จะเห็นมากขึ้น นะครับ
ขอนอกประเด็นนิดนึงช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้วเรื่องของไข้เลือดออกเป็น
ครับ ก็ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่นะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่งเริ่มเข้าหน้าฝน คงจะอีกสักประมาณเดือนอาจจะเห็นตัวเลขที่ ผู้ป่วยจะเยอะขึ้นซึ่งคาดว่าน่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะครับส่วนของ ตรงนี้เอง เมื่อเป็นเยอะขึ้นก็จะอาจจะเจอการเสียชีวิตเยอะขึ้นอีกนะครับปีที่แล้วเราซุกจะประมาณสัก 2-3 ราย ซึ่ง ก็จะไปเจอในกลุ่มที่เป็นข่าวอยู่ก็เจอในกลุ่มของขนาดเป็นแพทย์เองก็ยังมีโอกาสเพราะว่า ถ้าจะไปเจอ ในชนิดที่มันร้ายแรงมันก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับว่าในเรื่องของการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่ต้องช่วยกันนะเพราะในบ้านท่านไม่มีใครทำให้ท่านได้ มีแต่ตัวท่านเองที่ทำได้นะครับส่วนของ ทางโรงเรียนทางอะไรก็จะมีนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขไป กระตุ้นให้กับขอความร่วมมือทั้งโรงเรียนโรงแรมสถานที่ วัดอะไรต่างๆนะครับในการจัดการแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับซึ่งอันนั้นเราอาจจะสถานที่เป็นสถานที่กลางของหมู่บ้านชุมชนอาจจะใช้ ทางพี่น้องอสมใช้ทางฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยกัน จริงๆเป็นภัยเงียบนะครับคิดว่ามันจะไม่มีแต่ว่า ปีหนึ่งก็ เยอะอยู่เหมือนกันในการที่จะเป็นไข้เลือดออกซึ่ง ช่วงนี้คงไม่เจอเยอะแต่เจอประปรายนะครับตอนนี้
ค่ะ
แต่ว่าจะเจออีกทีก็คงประมาณสักพอฝนตกไปสัก 2-3 สักเดือนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็จะเห็นผลเองครับว่าก็จะมีคน ที่เป็นไข้เลือดออกเข้ามานะครับซึ่งก็จะทำให้ เป็นภาระหน้าที่ของบุคลากรสาธารณสุขอีกว่าเวลาที่จะ ก็จะทำให้คนไข้นอกคนไข้เข้ามาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้โรคอื่นๆก็ได้รับการกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เข้าถ่ายรูปด้วยได้นะคะ
เข้าไปไม่ได้ค่ะมันเฟรมมัน ไม่ได้
โอเค